ไหนรู้ละ โอ้ ถึงแล้ว
เชิญ นี่มีเจ้าหน้าที่จากพัฒนาสังคมน้องนี่มีเจ็ดนะครับ
อ๋อครับผมสวัสดีครับ
จักรพันธ์
ครับสวัสดีครับ
ตัวนี้ ตัวนี้ก็สี
ตัวนี้ได้รับจากปศุสัตว์ค่ะเมื่อมิถุมิถุนาค่ะ
อันนี้คือที่เราเลี้ยงเหรอ
ที่ใช่ค่ะที่ งบ
น้องงบที่เราได้มานะ
ใช่ค่ะ มีสามตัวค่ะ
ที่นี่สองตัวครับ
หนึ่ง
อันนี้แม่พันธุ์ค่ะ
เนี่ยจะเป็นแม่พันธุ์
ค่ะ
ต้องเลี้ยงให้มันเป็นแม่พันธุ์อ่ะ
ค่ะ
นี่
เลี้ยงอีกนานไหมกว่าจะเป็นแม่พันธุ์
อีก
ใช่นานครับ
อีกนานค่ะประมาณ
ห้า
สามห้าเดือนค่ะ
ห้าเดือน
กว่าจะผสมพันธุ์ได้ แล้วก็อันนี้สองค่ะมี
อันเนี้ย
ใช่ครับ
นี่
สองตัว
นี่ก็ใช่
อันนี้ก็ใช่ค่ะแม่พันธุ์ตัวใหญ่ค่ะแล้วก็พ่อพันธุ์ตัวเล็กค่ะ
อ๋อ ตัวผู้กับตัวเมีย
ใช่ค่ะ
แต่ยังเป็นเด็กอยู่
<laughs>
อ๋ออันนี้ก็อีกนานนะ
อีกนานค่ะประมาณห้าเดือน
ห้าเดือนนี่คือจะมีลูกเหรอ
ห้าถึงหกเดือนผสมพันธุ์ได้
ไม่ใช่ผสมพันธุ์ค่ะ
อ๋อผสมพันธุ์ได้ อ๋อ อ่ะอันนี้คือ
เจ้าของดูแลคือน้องนุชเป็นคนดูแล
อืม สนุก
อ๋อน้องนุช
เรื่องแปลงผัก
ดูแลเองค่ะ
ดูแล
ด้วยครับ
แปลงผักเยาวชน
แปลงผัก
ตรงนี้เป็นแปลงของเยาวชน
ของเยาวชนคือร่วมกันปลูกเหรอ่ะ
คือจะมีส่วนของน้องนุช
หรือว่าเราดูแลคนเดียว
ดู
ก็คือตอนนี้ก็คือเขาดูแลคนเดียวครับ
คนเดียวค่ะ
อ๋อดูคนเดียว
ก็คือถ้าใครสนใจจะปลูกต่อจากน้องเขาก็ได้ แต่ว่าก็คือตอนนี้ก็คือ
จะจะซื้อค่ะ
จะซื้อแม่พันธุ์เพิ่ม
ค่ะ
ขยายแม่พันธุ์เพิ่มอีก
ค่ะขยายไม่ทันเพื่อนค่ะ
ตัวใหญ่นั้นพร้อมที่จะ
อืม
จะขยาย
จะ
จะผสมพันธุ์
ผสมพันธุ์เนี่ยครับ
อืม